สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อน สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้าค่ะก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดถึงวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าศูนย์เก้านะคะก็คือเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้าค่ะก็มีหลายๆท่านสอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าเอ๊ะคนที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้าค่ะจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะก็ในช่วงนี้ค่ะวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะจ๊ะช่วงนี้ค่ะท้องถิ่นทุกแห่งท้องถิ่นก็คืออบตเทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้าก็คือท่านจะอายุห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะอายุครบหกสิบปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยกเว้น ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่หนึ่งหากท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่หนึ่งในเดือนที่ท่านเกิดท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะคะอันนี้ตามระเบียบเลยระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมากับหลายๆท่านค่ะก็ ส่งคำถามเข้ามาหาผอ.น้อยว่าช่วงการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุเดือนกันยายนสองห้าศูนย์เก้าค่ะเดือนเดียวกันแต่ลงทะเบียนในปีละ ปีพศไม่เหมือนกันอันนี้นับเริ่มตั้งแต่ ปีงบประมาณนะคะปีงบประมาณปีงบประมาณในแต่ละปีก็คือจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมค่ะในเดือนในปีนั้นค่ะไปถึงวันที่สามสิบกันยายนในปีถัดไปนะคะในปีพศถัดไปอันนี้เป็นรอบปีงบประมาณค่ะรอบปีงบประมาณนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาถ้าเกิดวันที่สองกันยายน ถ้าเกิดวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะถ้าเป็นวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้าท่านก็จะเริ่มลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะช่วงนี้คนที่เกิดก่อนเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เก้าก็คือนับถึงวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าศูนย์เก้าค่ะท่านสามารถที่จะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะก็เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้เพื่อที่จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณถัดไปก็คือปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันนะคะไปลงที่ไหนไปลงที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารค่ะได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหนค่ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ